โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำยากันนะครับ ด้านนี้ไม่ถนัดละ ฮิวโก้ ผสม เขาให้ใช้แบบผสมนะฮะ อันนี้คือที่ซื้อมาใหม่นะครับ เราก็จะใช้ไปหนึ่งฝา หนึ่งฝาเทลงไป หนึ่งฝาที่ใช้ไป โอ้โห หกสิบ ประมาณยี่สิบมิลลิลิตร เอ้ยไม่ถึง มันมีกี่ขีดวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ห้า อ่า สิบสอง ห้า หกสิบ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้ามิลลิลิตรนะครับ ห้ามิลลิลิตร โอเค จากนั้น จากนั้น เราก็ใส่ไอ้นี่ลงไป ปุ๊บ แช่ สิบห้า นาที ไม่ใช่ให้กิน โอเค อันนี้คือ น้ำที่จะให้โก้อาบนะครับ เอ่อ น้ำยาที่ให้มาเป็นน้ำยา เอ่อ สลายความ เอ่อ เขาเรียกว่าความเข้มเกินไปของครีมอาบน้ำนะฮะ อันนี้ แช่ไว้ สิบห้า นาที รอให้สักประมาณ สิบสาม นาที เดี๋ยวเรามาอาบน้ำเปล่าให้โก้ก่อน แล้วค่อยตามด้วยไอ้ ไอ้ ครีมอาบน้ำที่ ที่ผสมไว้นะฮะ โก้ มึงนี่ก็ เลียจังเลย ตอนนี้ สิบแปดสี่แปด นะครับ ตอนนี้ สิบแปดสี่แปด เพราะว่าโกมานี่ดิ มาเข้ามา เข้ามา มา มาโชว์ตัวหน่อยเหรอ เพราะว่าน้องเกิดอาการผื่นคันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตามตัว พูดเหมือนหมอปลาให้ฟังหน่อยครับ พูดผมไม่ผมไม่รู้จักหมอปลาเลยฮะ อยากเห็นอาบน้ำเลย ยังครับ ยังครับ ต้องรอก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูผิวน้องนะฮะ ผิวน้องก็คือ นี่ โดยเฉพาะตรงหัวนะครับ อันนี้ชัดเจนเลย นี่ชัดเจน แล้วก็ตามตัว ตามตัวก็จะมีแบบ เป็นผื่นเล็กๆน้อยๆนะครับ มีขึ้นทั้งตัวเลยนะครับ ก็เพราะว่าอาจจะ ที่เขาสันนิษฐานว่า อาจจะเกิดจากแพ้ แพ้ ครีมอาบน้ำหรือเปล่า หรือว่าคันจากอาการที่ว่ามดกัดอะไรอย่างเงี้ยครับ มดกัดหรือยุงกัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม นี่นี่คือน้องฮิวโก้นะฮะ คือเป็นหมาที่มึนมาก นะครับ วันนี้อาบน้ำใช่แล้วครับ วันนี้อาบน้ำ ขอบคุณคุณนิดนะครับที่ให้ ดอกกุหลาบมา น้องหมากินข้าวอย่างเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้น้องกินเยอะมากนะฮะ กินเยอะถึงเยอะมากเลยครับวันนี้ กินเยอะถึงเยอะมากเลย พอดีผมจะชาร์จแบตด้วยนะ ให้โก้นะคะ โอเคครับ ให้โก้ครับ อืม แต่มองไกลๆเราจะไม่เห็นนะ นี่จะจะจะต้องมองตรงขา ตรงขาเราก็จะเห็นขาน้อง นี่นี่นี่เห็นไหม นี่ห้ามมองเจียวน้องนะครับ นี่เห็นไหม นี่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 คือผื่นคันนะครับ น้องชอบนอนกับดิน ชอบนอนกับดิน แล้วก็ อาจจะโดนมดกัดอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูตามตัว มีผื่นบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่รักแร้มี นี่ตามข้อศอกมี นี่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 ครับ เห็นยัง เห็นยัง นี่นี่ตามหน้าผาก ตามแก้มนะครับ มีเลย นี่ประมาณนี้ครับ อืม แบบนี้เลยครับ ชื่อฮิวโก้ครับ โก้น่าสงสารเลยค่ะ ใช่ครับ น่าสงสาร น่าสงสารมาก แต่ก็มึนมากเหมือนกันครับ ตอนนี้น้องคืออิ่มมากนะครับ ผ่านไปแล้วสามนาทีนะครับ เหลืออีกสิบนาที สิบเก้า ห้าหนึ่ง สิบเก้า สิบเก้า ศูนย์หนึ่ง เราจะไปทำการอาบน้ำด้วยน้ำเปล่ากันก่อน ขอบคุณประกาศนะครับที่กดใจให้นะครับ พอดีแหละอาบน้ำก็ได้เข้ามานอนด้วยกันอยู่ดี ที่น้องนอนก็จะอยู่ ตรงที่ตั้งกล้องตอนนี้นะครับ ขอบคุณที่แชร์นะครับ ขอบคุณที่แชร์ สิบห้านาทีไม่รู้จะนานไปหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าสิบห้านาทีอะ โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะครับพอค่าเวลาไปนะฮะ โอเค วันนี้ก็พาน้องไปหาหมอมาแล้วก็ไปซื้ออาอาหารของน้องนะครับก็คือไก่ทอดนั่นเอง ก็เป็นซี่โครงไก่นะครับสับละเอียดมา สองโครงนะฮะก็มาแบ่งผสมหัวอาหารให้กินนะครับ ไม่ได้ให้สักทีเดียวอย่างเดียวหมดเลยไม่งั้นก็น้องก็ไม่โตสักทีนะครับ น้องต้องกินหัวอาหารด้วยไม่งั้นก็กินพวก โครงไก่บด ที่ผสมกับข้าวประมาณนี้ครับแต่เรามีหัวอาหารแบบเป็นยี่สิบกิโลนะครับเราก็จะให้แบบนี้ไป นะครับ ดูเหมือนจะร้อนด้วยนะเนี่ยโก้ คนดูจะน้อยหน่อย <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำการอาบน้ำให้น้องหมาด้วยนะฮะ โก้ คันเหมือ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 นจะเหมือนจะคันละ เหมือนจะคันแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เกาด้วยเมื่อกี้มี กัดกัดขับคาบนะฮะ นี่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 เหมือนน้องจะคันเหมือนน้องจะคันนะครับ ผ้าผืนนี้เดี๋ยวจะเอาไปใช้เป็นผ้าเช็ดตัวให้โก้ละ อืม ผืนนี้เดี๋ยวยกให้โก้เลย นะครับ ยกให้โก้เลยผืนนี้ โอ้โหวันนี้นอนให้กล้องดูเฮ้ย วันนี้นอนให้กล้องดูแบบเต็มหน้าเต็มตาเลยโอ้โห ตัวโตกว่ากีตาร์อีก เออตอนนี้น้องหนักสามสิบสาม สามสิบสองจุดห้ากิโลนะครับเผื่อมีคนถามนะฮะ เมื่อวานผมตอบผิดไป โอ้โอ้โอ้บิดขี้เกียจโอ้โอ้พื้นเย็นแน่เลยเนี่ยเหมือนจะง่วง โอเคครับสมมุติว่า สมมุติว่าสิบห้านาทีแล้วละกันเนาะเดี๋ยวมันจะ มืดดึกซะก่อนนะครับ โอเค สักครู่นะครับ โอ้ย โก้ไป โก้มา มานี่มา เร็ว โก้ น้องชื่ออะไรครับพี่ชื่อฮิวโก้ครับ มาอาบน้ำเร็ว โก้มาเร็ว อาบน้ำ โก้มา เร็ว มา เข้ามา มา อาบไหมเนี่ย อาบน้ำไหมนี่เร็ว มา มาเข้ามาเร็ว มา โก้ มา ลีลาเหลือเกินมาเข้ามา ขยับมา มาขยับมา โอเค จากนั้นก็เดี๋ยวเรามาใช้น้ำยาที่แช่ไว้อาบให้น้องนะครับ นี่ ไหน นอนลงไหม นอนลง นอนลงแล้ว นอนลง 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 นอน ให้นอนก็ไม่นอน อืม อืม พลิกด้านก็ได้อ่ะพลิกด้าน อย่าเพิ่งไป นี่มา นี่มา ไม่ต้องดมไม่ต้องดม นี่มาเช็ดกัน อืม